Number two, Krzeminski, Jakob. Players from Thailand. Number two, สายพิรุณ และ
มีการพูดคุยกันด้านหลังนะว่าคู่นี้ยังไงก็สีเขียวชนะ จะเขียวไทยหรือเขียวโปแลนด์ โปรดติดตามครับ
ถอดของนักกีฬาบาดเจ็บครับ
ขึ้นนำอยู่ที่สามต่อหนึ่งและเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เก็บบอลได้ครับโอกาสกลับมาเป็นของทีมไทยอีกครั้งครับตีใส่โปแลนด์ โอ้ นะ บังเสาบังเสา อ่า แต้มรวม โอ้ แต่ในคู่หูตีได้ดีทีเดียวนะครับโปแลนด์ โอ้ไทยวางได้สวย ออนเดอะไลน์ครับ อ้าว ลองเดินเส้นนะครับเป็นแต้มของโปแลนด์ สนามใกล้ๆก็ต้องเชียร์กันมันเลยนะ บอลเก็บได้ครับตั้งหลักได้เรียบร้อย หลังอยู่ครับ ครั้งที่สองก็ทีมไทยตีบล็อกดูครั้งที่สามจะเป็นยังไงครับ ตีบล็อกอีกครั้งโอ้โห กันนะครับ ทีมไทยครับ โอ้คราวนี้ได้ผลครับ เปลี่ยนแว่นใหม่นะครับเปลี่ยนแว่นใหม่แล้วก็ไล่มน ไล่มนที่แว่น เป่าเป่า ดาบสองดาบสองเวียดาบสองโปแลนด์วาง โอ้โห ลอยตัวไปเกี่ยวเลยนะครับ แต้มรวมยี่สิบเป็นแมตช์พอยต์ของโปแลนด์ครับ บอลหนึ่งไม่ค่อยดีนะครับแก้ไข ตีได้บอลล้นมาครับเป็นโอกาสครั้งที่สองของทีมไทย ทีซีแล้วก็ออกไปนะครับตีเซตได้เรียบร้อยนะครับ
End of the third set. Team Poland won Thailand by score fifteen and six. End of the Thailand by two to one set.
ขอเสียงปรบมือ มีการปรับสนามสักครู่.